คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่บอกว่ารักตัวเองนะคะ รักตัวเอง รักจริงไหมในแต่ละวันนะคะ การที่เราจะรักตัวเองนั้น ไม่ใช่ว่าเฉพาะลมปาก แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า แล้วก็ดูแลหัวใจตัวเองนะคะ ให้ผ่องแผ้วผ่องใส อะไรใกล้ๆตัวนะคะ ที่มันทำให้เราขุ่นข้องหมองใจนะคะ เราก็ตัดมันออกไปนะคะ เราต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบานนะคะ เพราะว่าเราคือมูเตลูนะคะสร้อยสร้อยนี่ก็คือแขวนแบบไม่อายเลยนะ พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ พระศิวะพระพิฆเนศค่ะ พระแม่อุมากาลีค่ะ <laughs> แล้วก็ที่แขนนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ป้องกันอะไรนะคะ เป็นความสุขที่ได้ใส่ก็คือใส่ประดับประดาร่างกายเขาให้แขนเรามาแล้วก็ใส่ไปเถอะประโคมใส่เยอะๆนะคะ นี่คือกำไลทับทิมนะ อันนี้คือ เอ่อ เอ่อ สีน้ำเงินไพลินค่ะ <laughs> เอ่อ อันนี้ก็ทับทิมเป็นหิน แล้วก็คุณปีเสียประจำตัวนะคะลิต้า แล้วก็กำไลนะคะกำไลเวอร์ไซเช่นะ แล้วก็ หินซูเปอร์เซเว่นนะคะ นี่เลย มูลค่าตรงนี้ก็หลักแสนค่ะ หลักแสน <laughs> แล้วแต่เราจะตีคุณค่ามันไปเท่าไหร่นะ คุณค่ามนุษย์นิยามกันขึ้นมา อันนี้ก็หินแห่งการหยั่งรู้นะคะ เปิดดวงตาที่สาม หินลาพิสลาซูรีนะคะ ข้างนี้ก็กำไลท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเส้นแบบนี่เลย อันนี้มูเตลูนะคะสำหรับมูเตลูจริงๆเลยนะ อันนี้ก็กำลังกำสร้อยแขนนะคะรูดได้แบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นหินซิซิทลีนแท้นะคะ เป็นพลอยซิทลีนแล้วก็เงินแท้ แล้วก็คุณอความารีนค่ะ แล้วก็กำไลชาแนลนะคะ นี่คือทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนที่ตู้ที่ที่หูนะคะ ก็จะเป็นดอก clover นะคะ ความรักความโชคดีสีแฉกนะ ความรักความโชคดีความสมความปรารถนานะคะ ความร่ำรวย อ่า อันนี้ก็คือลุยวิตรองนะคะ แล้วก็ข้างนี้นะ ข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะ ก็ตรงนี้ก็จะใส่เยอะนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นใบ clover เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ดึง ตอนนี้มีความปรารถนาแรงกล้านะคะ จะดึงดูดเฉพาะสิ่งที่ดีแล้วก็ความโชคดีเข้ามานะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ อันนี้ก็จะมีเสริมเข้ามา ก็จะเป็นตุ้มหูคุณไหมทองนะคะ <laughs> คุณไหมทองนะ ดูไปก็ประมาณร้อยล้านได้แล้วนะทั้งตัวมูลค่า อ่ะ ทีนี้เรามาดูนี่ต่อเลยนะคะ ใครที่รักตัวเองจริงๆ แล้วก็สายมูเตลูเหมือนริต้านะคะ ก็สามารถที่จะประโคมใส่อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ใส่แล้วคิดว่าร่างกายเขาชอบไม่ชอบ แล้วก็แหวนนี้นะคะ แหวนนี้ก็จะเป็นทับทิมนะคะ ทับทิม จันทบุรีนะคะ แล้วก็เล็บเล็บสีแดงค่ะ เล็บนี่ทำเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนมากจะทำเองทั้งหมดนะ ช่างไม่ค่อยได้กินนะ ลิต้า ลิต้าทำหัวนี่ก็ทำเองได้นะ สีเสือทำเองได้เลย เดี๋ยวนี้มันมีวิวัฒนาการเทคโนโลยีของสีนะคะ ที่แบบว่าเอามาใส่ๆแล้วก็ยีๆก็ได้แล้วนะ ไม่ต้องเสียเงิน สามสี่พัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งนะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ แต่เอาของที่มีคุณภาพนิดหนึ่งนะ ผมมันก็จะไม่แห้งไม่เสียนี่นะนี่ไม่ได้ใดนะคะ ก็จะเอาผมทรงนี้นะ ก็จะเอาให้ฟูๆ อันนี้ผมหยิกธรรมชาติก็ปล่อยมันอย่างนี้เลยนะ แล้วก็นี่สีทำเองนะคะ สีทำเอง ไม่เปลืองตังค์ แล้วก็แต่งหน้า แต่งหน้า นี่ นี่ไปไหนที่ก็จะพกตลับใหญ่ๆแบบนี้ นี่ไง ตลับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่เลย ตลับใหญ่แบบนี้เลย อันนี้ของ เอ่อ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลังโคมหรือเปล่า ซื้อหลายแบรนด์นะ แล้วก็ ลิปสติก ลิปสติกนี้เลย ลิปสติก นี่ ลิปสติก ถ้าทาสีแดงและสีแดงนะคะ ดึงโชค ดึงดูดความโชคดีนะ ดึงดูดความโชคดีไม่พอ เราก็ต้องมีสีชมพูหวานๆมานิดนึง แล้วก็สีทองห้ามลืมเลย สีทองสีส้มสีใกล้เคียงกันนะ อันนี้เราก็เอามาทา ทาให้มันมีสีอะไรทองทองนะคะ อ่า สายมูนะคะ ต้องห้ามลืมสีทองเด็ดขาดเลย สีทองนะ ก็ใส่ขอบขอบมันเข้าไป นี่นะ นี่เลย อืม สีทองนะคะ ได้แล้ว ดึง ดึงดูดเงินทอง และตาเนี่ยที่เห็นก็ทาสีทองเรียบร้อย วันนี้โทนสีทองนี้ โทนสีทองนี่นะ นี่ นี่ ใช้มือนะคะ เวลาทาเนี่ยหมดละ สีทองใช้เปลืองมาก แต่ใน ใน เอ่อ ใน ในนี้มันจะมีสีทองอยู่ ทองเข้มทองอ่อนอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากชอบใช้ทองแบบเปล่งประกายนะคะ แล้วก็ทา นี่ย้ำ อันนี้ติดขนตาเรียบร้อย ย้ำ นี่ ทุกคน ง่ายๆ ดูแลตัวเองนะคะ อันนี้คือรักตัวเองดูแลตัวเองจริงๆนะ อืม ดูแลแบบง่ายๆสบายๆนะ หน้าตาธรรมชาตินะคะ ไม่ได้พึ่งมีดหมอ ไม่ได้ ไม่ได้ศัลยกรรม ไม่ได้ผ่าตัดอะไรเลยนะคะ ก็มีเสริมจมูกนิดนึงนะ ใส่ตรงนี้นิดนึง แค่นั้นเองนะ อันนั้นก็ธรรมชาติหมดเลยนะคะ ถ้า ถ้าใครอยาก เอ่อ รู้ว่าเอต้าดูแลหน้ายังไงให้อ่อนเยาว์นะคะ ก็นี่แหละดูแลตัวเองนะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่เน้นเนื้อสัตว์ ไม่เน้นเนื้อสัตว์ใดๆ แล้วก็จะมีแป้ง นี่ แป้งตลับเล็กๆ อันนี้พกพา นี่นะ นี่เลย เน้นตรงนี้นิดนึง ช่วงนี้แดดแรง อันนี้กำลังจะสตาร์ทรถนะคะ นัดลูกค้า นัดลูกค้าบ่ายสอง ก็เลยเมา เมาทูเมานิดหนึ่ง น้ำลายแตกนิดนึง โอเค แล้วก็ มัสคาร่าก็จะเป็นของ เอ่อ อันนี้อะไร Maybelline New York Maybelline New York นะคะ อันนี้ก็ Maybelline Maybelline เหมือนกันนะคะ ชอบ Maybelline ราคามันไม่แรงไปนะ เพราะว่าใช้ไม่เคยหมดสักที อันนี้ก็จะเป็นของ อันนี้ของอะไรเนี่ย ของ NARS อ๋อ อันนี้ของ NARS NARS อันนี้ที่ปัดแก้มนะ นี่สีพีช สีพีชแบบนี้เลย เดี๋ยวปัดแก้มนิดนึง วันนี้แก้มจะ จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ เอาแบบตุนๆเนื้อนุดๆนะ นี่ตาตาแม่นะคะ อืม ไม่ใช่เซเลบนะคะ แต่ว่าทำตัวเหมือนเซเลบ <laughs> คนมันชอบ เซเลบ เราก็เซ เซเท้าแล้วกัน <laughs> เซเท้า เฮ้ย เขาเซเลบเราเซ เซ yes เออ โอเค เซ yes ตุนตุนเป็นไงล่ะ จมูก ก็ให้มันมีแบบ หนึ่ง แค่เนี้ย ดูแลตัวเองนะ แล้วก็จะมีกิฟก็จะหวานแหวว ช่วงนี้หวานแหววนิดนึงนะ นี่ ชาแนลนะคะ นี่ ประดับประดานิดนึงนะ แล้วก็ขับรถนะคะ ช่วงนี้มีแดด ช่วงนี้มีแดดนะ นี่กระเป๋าใส่แว่น วันนี้ใส่ชุดขาว วันนี้ใส่ชุดขาว สีดำนี้เลยครับ นี่อ่ะพร้อมค่ะ สำหรับสายมูเตลูนะคะ แต่งตัวแบบมูเตลู แล้วก็สายที่รักตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ คุณริต้านะคะ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ริต้าก็ทำทุกอย่างที่มีความสุขค่ะ ทำได้ทุกอย่างนะคะ ถ้า ไปเก็บดาวกับเดือนได้ก็คงไปแล้วค่ะ <laughs> ถ้าไปเหยียบดวงดาวได้ก็คงไป ทำทุกอย่างที่มีความสุขแฮปปี้หลั่นล้านะคะ ขอให้ ส่งพลังงานดีๆนะคะ เมื่อเช้าก็เมื่อคืน สวดมนต์กลางคืนเที่ยงคืนทุกคืนนะคะ ขอน้อมส่งพลังบุญตอนเช้าไม่ได้สวดก็จุดธูปจุดอะไรอย่างเงี้ย ขอพรพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมูเตลู แล้วก็กลางคืนสวดมนต์นั่งสมาธิเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกคืนเลย ก็ขอแผ่บารมีนะคะ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์แล้วก็ได้เจอกันนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เราได้พบกันแล้วก็เจอกันนะคะ บนโลกออนไลน์นะคะ มีโอกาสนะคะ คงได้พบกัน รัก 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 love you so much นะคะ Ampika Rita นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Say yes.